เมื่อค่ำคืนนี้นะครับเงินเฟ้อของอเมริกาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ดอลลาร์สหรัฐครับแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆในการซื้อขายเมื่อวานนี้หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เนี่ยที่สูงกว่าคาดซึ่งทำให้นักลงทุนนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมตามที่คาดการณ์ไว้ตรงนี้นะครับกดดันสัญญาทองคำด้วยตลาดทองคำเนี่ยปิดร่วงเช่นกันหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนี CPI ออกมาที่สูงกว่าคาดทำให้ตลาดเนี่ยมีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นนะครับว่าธนาคารกลางเฟดเนี่ยอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในระดับสูงเนี่ยเป็นเวลานานกว่าที่คาดไว้ WTI นะครับตลาดนิวยอร์กเนี่ยได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันอย่างไรก็ดีราคาน้ำมันนะครับลดช่วงบวกเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐนะครับที่สูงเกินคาดทำให้ธนาคารกลางเฟดเนี่ยตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดไว้